Vasalgel การทำหมันชายแบบใหม่ การคุมกำเนิดเพศชายชนิดใหม่ ที่เรียกว่า Vasalgel อาจจะเป็นแนวทางใหม่ที่ปลอดภัยมากขึ้นสำหรับท่านชาย โดยเจลชนิดนี้เป็นโพลิเมอร์ไฮโดรเจลที่จะถูกฉีดเข้าไปในหลอดนำอสุจิเพื่อบล็อกเส้นทางของสเปิร์ม จากนั้นเจลจะถูกดูดซึมเข้าไปเพื่อปิดกั้นสเปิร์มที่มีขนาดใหญ่ ในขณะที่ยังปล่อยให้น้ำอสุจิผ่านไปได้ ผลการศึกษาแสดงว่าเจลเนี่ยมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังสามารถแก้กลับได้อย่างง่ายดายด้วยการฉีดสารละลายโซเดียมไบคาร์บอเนต เชื่อว่าเจลดังกล่าวจะไม่มีผลกับการผลิตสเปิร์มหรือระดับฮอร์โมน ซึ่งแปลว่าผลข้างเคียงจะมีค่อนข้างน้อย คาดว่าวิธีทำหมันใหม่เนี่ยน่าจะได้รับการต้อนรับที่แสนจะอบอุ่นจากเหล่าท่านชาย